จัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบ
ลอยผมบอก ได้คุณทำเลยฮะ เท่าไหร่นะพี่นัน
ศาลากลาง
ถ้ามีปัญหา
เจอรถศาลากลาง
ครับไม่ได้ไปคุยกับชาวบ้าน
ก็สวยงามนะคะสวยงามแล้วมาธุระกันก็ไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะได้
นะครับ ช่วยกันครับ สำหรับ วันนี้ก็จะนะครับ ช่วยกันครับ สำหรับ วันนี้ก็จะเมื่อคืนผมที่แรกจะไปนะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์วันนี้ ท่านเจ้าพามาชมจัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบ
เท่าไหร่นะพี่รัศมีได้กี่หมื่นนะ ห้าหมื่นเท่าไหร่ เดี๋ยว แปด
ก็เห็นบรรยากาศ
แปด
ศาลากลางหน้าศาลากลางสวยงามก็คงต้องตามไปนะคะ
ทำงานไลฟ์ทุก รัศมีไลฟ์ทุกคืนแล้วชนกัน เลยนะครับ เมื่อคืนผมที่แรกจะไปนะ อ้าว
สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์วันนี้ ท่านเจ้าพามาชม
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ครับดาวครับ
เลย
เก้านาฬิกาสี่สิบ
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปจอดรถไว้แล้วก็เราก็รออยู่ตรงนี้นะคะรออยู่
ต้องไปช่วยกัน
ถ้าเสร็จธุระเร็วก็จะได้กลับเร็วนะคะถ้า เสร็จช้าก็ต้อง จัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบ
รัศมีนะครับชื่อรัศมีเนี่ย ฝากทุกคนไปอุ้ม
เป็นศูนย์กลางในตัวจังหวัดสวยงามค่ะ
อ่า
นะคะ วันศุกร์เนาะ คนไม่เยอะแต่ถ้าว่าเป็น บางวันก็จะรถเต็มนะคะบริเวณนี้รถจะเต็ม
ให้เลขา ดึงเข้าบ้าน leader supervisor คิว ซี ทุกคนครับ การลงคลิปแล้วไปแก้ คืนนี้เจอกันครับสองทุ่ม สำหรับ leader ให้มีเอ่อ เท่าไหร่นะพี่นัน
มานะคะ
ชาวบ้านข้างนอกไม่ใช่ของบริษัท
ตรงนี้เป็นบริเวณที่ถ้ามีงานมี
จะได้ช่วยกัน
อะไรงานใหญ่ๆเขาก็จะมาจัดบริเวณนี้เพราะว่ากว้างขวางนะคะ
ประมาณนี้ก่อน นะครับแล้วก็ไปลงคลิป ให้ทุกคนไปทำกิจกรรมของตัวเองให้เรียบร้อย อยากทำอะไรก็ทำครับ หลังจากเลิกแล้ว
บริเวณหน้าศาลากลางนะคะตอนนี้ก็
ทำงานแมนครับ ผมก็อ่าน
วันนี้เรามาจังหวัดกันนะคะ มาธุระที่ในตัวเมืองจังหวัด สวยงามมากค่ะพี่น้อง
เห็นไหมครับ
พ่อบ้านก็ไปธุระค่ะ พอดีพ่อบ้านไปธุระ จัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบนะคะ วันศุกร์เนาะ คนไม่เยอะแต่ถ้าว่าเป็น บางวันก็จะรถเต็มนะคะ บริเวณนี้รถจะเต็ม
คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาเดียวกัน ฝากติดตาม นะครับ เขาอยู่ประมาณกี่กี่กี่หมื่นนะตอนนี้เอา กี่หมื่นนะกี่หมื่น เอาพิมพ์มาหน่อยครับ ใครจำได้ ที่มานของ คุณรัศมีครับ เมื่อคืนผมติดที่แรกผมจะไปนะติดงาน งานข้าว
สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์วันนี้ ท่านเจ้าพามาชม บริเวณหน้าศาลากลางนะคะ ตอนนี้ก็
ผมก็อ่าน
วันนี้เรามาจังหวัดกันนะคะ มาธุระที่ในตัวเมืองจังหวัดเลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิป
นะครับ ช่วยกันครับ สำหรับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน นะครับแล้วก็ไปลงคลิป ให้ทุกคนไปทำกิจกรรมของตัวเองให้เรียบร้อย อยากทำอะไรก็ทำครับ หลังจากเลิกแล้ว
คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
สองศูนย์สอง รัศมีนะครับชื่อรัศมีเนี่ย ฝากทุกคนไปอุ้ม
งานสำคัญอะไรเขาก็จะจัดบริเวณนี้แล้ว
ทำให้เลย
จะเป็นงานขายสินค้าโอท็อปงาน
นะครับ
ประจำปีนะคะ
ให้เลขา ดึงเข้าบ้าน ซูเปอร์ไวเซอร์ คิว ซี ทุกคนครับ
เลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปเลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิป
เท่าไหร่นะพี่รัศมีได้กี่หมื่นนะ ห้าหมื่นเท่าไหร่ เดี๋ยว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับดาวครับ
เลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปเลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปบริเวณหน้าศาลากลางนะคะ ตอนนี้ก็ วันนี้เรามาจังหวัดกันนะคะ มาธุระที่ในตัวเมืองจังหวัดนะคะ บริเวณสวยงามแต่บรรยากาศสลึมสลือครึ้มนะคะ วันนี้ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนประมาณนี้นะคะกลาง เราก็มาธุระกัน ก็จะมี วันนี้คนไม่เยอะ ก็มาเอาบรรยากาศ บริเวณ ลานจอดรถ
เอาพิมพ์มาหน่อยครับ ใครจำได้ ที่มานของ คุณรัศมีครับ
บริเวณหน้าศาลากลางนะคะ ตอนนี้ก็ วันนี้เรามาจังหวัดกันนะคะ มาธุระที่ในตัวเมืองจังหวัด
รัศมีนะครับชื่อรัศมีเนี่ย ฝากทุกคนไปอุ้ม
เป็นศูนย์กลางในตัวจังหวัดสวยงามค่ะ
เท่าไหร่นะพี่รัศมีได้กี่หมื่นนะ ห้าหมื่นเท่าไหร่ เดี๋ยว
จัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบ งานสำคัญอะไรเขาก็จะจัดบริเวณนี้แล้ว จะเป็นงานขายสินค้าโอท็อปงาน ประจำปีนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ
ได้ไปพัฒนาศักยภาพตัวเอง
ตรงนี้เขาจะจัดงานบ่อยนะคะช่วงหน้าเทศกาล
ทำงานได้เลย
จะ งานสำคัญอะไรเขาก็จะจัดบริเวณนี้แล้ว จะเป็นงานขายสินค้าโอท็อปงาน ประจำปีนะคะจัดงานตรงนี้ของมาขายหลากหลายจะเป็นสินค้าเป็นงานแบบ
คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาเดียวกัน
งานมะขามหวานหรือว่างาน
เข้าใจเนาะ
กาชาดนะคะงานกาชาด ก็จะจัดบริเวณนี้เลยค่ะ หน้าศาลากลางจอดรถไว้แล้วก็เราก็รออยู่ตรงนี้นะคะรออยู่ ถ้าเสร็จธุระเร็วก็จะได้กลับเร็วนะคะถ้า เสร็จช้าก็ต้องงานมะขามหวานหรือว่างาน
เข้าใจเนาะ
กาชาดนะคะงานกาชาด ก็จะจัดบริเวณนี้เลยค่ะ หน้าศาลากลาง สวยงามมากค่ะพี่น้อง
เห็นไหมครับ
พ่อบ้านก็ไปธุระค่ะ พอดีพ่อบ้านไปธุระ ศาลากลางค่ะ
ถ้ามีปัญหา
จอดรถศาลากลาง
ครับไม่ได้ไปคุยกับชาวบ้าน
ก็สวยงามนะคะ สวยงามแล้วมาธุระกันก็ไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะได้จอดรถไว้แล้วก็เราก็รออยู่ตรงนี้นะคะ รออยู่
ต้องไปช่วยกัน
ถ้าเสร็จธุระเร็วก็จะได้กลับเร็วนะคะ ถ้า
เอา
เสร็จช้าก็ต้องทำนะคะ
ให้
บริเวณสวยงามแต่บรรยากาศสลึมสลือครึ้มนะคะ วันนี้ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนประมาณนี้นะคะทำเลย
เก้านาฬิกา
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิป
อยู่ในบ้านเดียวกัน ประชุมพร้อมกัน รับคำสั่งจากโค้ช ไปพร้อมกัน เท่าไหร่นะพี่นัน น่าจะคุณสอง
ก็มาเอาบรรยากาศ บริเวณ
ที่แบบสองฝั่งโขงไม่น่าออก
ลานจอดรถ
คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาเดียวกัน